<laughs> สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่พบกับผม SLEEPNORTH ปริศนาที่ยังค้างคาใน My Hero หนึ่งในนั้นคืออัตลักษณ์มันลุกตังใดมา มันมาได้จะใด ไม่แน่นะเว้ย มันอาจจะมาจากพนวมในป่าคำชะโนดมีเชื้ออิสุกอิสัย และนักท่องเที่ยวเอาไปห่อนอนฟัง The Ghost ก็เลยติดตรงนั้นมา จนกลายพันธุ์เรื่อยๆ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อน ว่าตามเนื้อเรื่องอัตลักษณ์ยิ่งนานวันยิ่งแข็งแกร่ง รุ่นอาเจกนี่แค่ดีดไม้แล้วมีเสียงนี่คือคุณระดับหัวแถวแล้วนะ ส่วนยุคเรานี่โอ้โห จมูกถึงขั้นแยกกลิ่นโคโลนได้สบายอะยกตัวอย่างเช่น โทโดโรกิก็ได้เอนเดเวอร์อัตลักษณ์ไฟ ส่วนแม่น้ำแข็ง ผสมออกมากลายเป็นน้ำแข็งกับไฟ แต่ไม่ใช่ลูกคนเดียว อย่างดาบิหรือโทยะ ไฟมันล้ำกว่าเอนเดเวอร์ไปด้วยซ้ำแค่มันไม่มีพลังน้ำแข็งมาหุ้มร่างกายให้ทนไฟ เหมือนอัพ status สวดลวดอันเดียวอะซึ่งมันตรงตามทฤษฎีของ One for All คนเล็กๆอาจใช้พลังได้ไม่เยอะ เท่ากับคนหลังๆ เช่นเดกุ เพราะพลังทับถมต่อกันมา และได้ใช้อัตลักษณ์ของทุกรุ่นด้วยหนำซ้ำเหตุผลที่กูเพิ่งคิดออกคือทำไมมันมาตื่นตอนอยู่กับเดกุ ใช้เวลาโคตรพ่อโคตรแม่นาน ถ้าจำไม่ผิดออไหมได้ One for All ประมาณ สิบ กว่าเกือบ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบ กว่าแถวๆเนี้ยบวกลบประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี ในการครอบครองพลัง One for All เงียบปิ้งดักแซบไม่มีตื่นไม่แตวสักอย่าง พอเดกุได้มากลัวจะลงล่องลงรอยก็ปาไปซีซั่นห้าละที่เดกุโดนรุ่นหนึ่งลักหลับในฝันนั่นนะสิ่งที่ผมพูดจะสื่ออะไร ยุคเริ่มต้นของอัตลักษณ์อยู่ช่วง สองร้อย ปีหลังนี่เองนะ ยุค All for One ถ้าพูดจริงๆ คนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นแม่ของ All for One ด้วยซ้ำแต่ไอ All for One นี่แน่ที่คนเขารู้ว่ามันมีอัตลักษณ์ขโมยพลัง เกิดจากพลาดไปหนีเข้าทางปล่องที่ตรวจควัน ดันเจอเจ้าหน้าที่พอดี ก็เลยโดนจับไปสแกนใส่ในแอปทางลัด ยุคเริ่มของอัตลักษณ์เพิ่งมีมา สองร้อย ปี แทบสั้นมากๆ เมื่อเทียบกับการกำเนิดมวลมนุษยชาติ คนแสนปีก่อนน่ะทำไมแม่งไม่มีอัตลักษณ์โผล่ออก คุณลองเอาทฤษฎีนี้บวกกับการตื่นของพลัง One for All ดูดิ อันนี้เป็นแค่การสุ่มเดาของผมคนเดียว ไม่ได้มีการเปิดเผย Official แค่มาพูดทฤษฎีความน่าจะเป็นแค่นั้น หรือจริงๆแล้วที่ผมคิดบางทีอัตลักษณ์อาจไม่ได้มีมาแค่ สองร้อย ปีมาก็ได้ อาจมาตั้งแต่มนุษย์เกิดขึ้นก็ได้ แต่เชื้อยังไม่แสดงอาการ หรือมึงจะบอกเฮ้ยพี่ ในเนื้อเรื่อง ดี เอ็น เอ ของมนุษย์มีการพัฒนาหรือแตกออกจากอันเดิมอะไรสักอย่างประมาณเนี้ยดูนิ้วเท้าเป็นหลักเด็ใครมีสองข้อ แปลว่าท่านบิดาและมึงอยู่ยุคล้านช้าง เป็นคนไม่มีอัตลักษณ์ตรวจสอบได้ ก็เห็นจะแม่เต็มๆว่ามึงไร้อัตลักษณ์อย่างเดกุออไหม จะมาบอกว่ามนุษย์มีอัตลักษณ์มาตั้งแต่เกิด เมื่อใดเมื่อเบาแล้วแสนปีที่แล้ว ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะนักวิทยาศาสตร์เขาคงรู้เป่าประกาศไปตั้งนานแล้ว กูคิดว่าวิทยาศาสตร์ยังก้าวล้ำไม่พอที่จะตรวจสอบลึกขนาดนั้น ความเป็นไปได้น่าจะเหมือนโยอิจิน้อง All for One มีอัตลักษณ์นะแต่อาการไม่ออกเหมือนคนไม่มีอ่ะจากนั้นก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆมนุษย์ยุคแรกอัตลักษณ์อาจเบามากยิ่งกว่าโยอิจิพอระยะเวลาผ่านไปไปรุ่นสู่รุ่นจนถึงวินาทีสุกงอมผลประกอบการเหมาะเจาะแบบเดียวกับ One for All น่ะก็เลยแสดงอาการออกมาให้เราเห็นซึ่งมันอาจจะไปตรงกับยุค All for One พอดีเงี้ย เลยเป็นสาเหตุให้ One for All ตื่นตอนอยู่ช่วงเดกูทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยอัตลักษณ์มันมีการตื่นการหลับเว้ยเฮ้ยเหมือนเป็นการแอบบอกเรานิดนึงว่าอัตลักษณ์ของคนเมื่อแสนปีก่อนที่เราเชื่อว่ายังไม่มีอัตลักษณ์แต่จริงๆแล้วมันอาจจะรอการตื่นแบบเดียวกับ One for All ก็ได้อาศัยช่วงเวลาทับถม timing ที่เป๊ะนิดนึงแต่แค่มันมาแสดงอาการเมื่อสองร้อยปีก่อนแค่นั้นอ่ะเอาง่ายคิดซะว่าเหมือนโควิดอ่ะตอนแรกเชื้อดื้ออาจตรวจไม่เจอผ่านไปเจ็ดวันถึงรู้หลักการเดียวเลยครับหรือมีอีกทฤษฎีสั้นๆเป็นการ reset ระบบพอมนุษยชาติยุคหลังๆอัตลักษณ์เริ่มเลอะเทอะอาจมีใครบางคนทำอะไรบางอย่างกับอัตลักษณ์ของผู้คนเลยทำให้ ดี เอ็น เอ เสียหายกลายเป็นอัตลักษณ์หายจากโลกช่วงหนึ่งอ่ะหรืออาจจะเป็นตัวที่ ดี เอ็น เอ ก็ได้ reset ระบบตัวเองเพราะความวุ่นวายของระบบนี่เป็นแค่ทฤษฎีของผมเองเล่าเพื่อความบันเทิงจริงจังกูตบถ้าเรื่องมาตามที่กูว่านะมันแน่มึงจักรวาล My Hero สามารถกว้างกว่านี้ได้นะก็เอาต่อ All for One เลยแต่เรื่องราวของ All for One โทมุระสหพันธ์วายร้ายกลุ่มปลดแอกทั้งหมดทั้งแม่นน่ะเป็นเพียงแค่ตำนานที่เกิดขึ้นหลักร้อยปีแล้วหรือยุคออไม้ก็ได้ พอยุคเดกูก็รู้ข้อมูลเหล่านี้ผ่านออไม้บ้างหนังค้างญี่ปุ่นบ้างหรืออ่านหนังสือผ่านไอตะขาบเขียวอ่ะคุณจำได้ไหมตอนท้าย Final Season ไออะไรสักอย่างหนึ่งอะตะขาบเขียวที่โทมุระฝากเดกูไปบอกมันว่าโทมุระทำลายทุกอย่างจนถึงสภาวะทิ้งตัวทำหน้าที่จนถึงวินาทีสุดท้ายไอ้นั่นนะมันบอกว่ามันจะเขียนหนังสือออกมาเพื่อเล่าเรื่องราวหรือเจตจำนงของโทมุระอะไรประมาณนั้นน่ะแต่อาจจะมีบิดเบือนประวัติศาสตร์นิดนึงแบบว่าจริงๆแล้วโทมุระไม่ได้มองเท่งเพราะโดนหูบหลายคนนะแค่แพ้เสียงเกียร์ถอยหลัง เอฟ สิบหก เลยลมจับหน้ามูบลงพื้นแค่นั้นน่ะกูเชื่อเหลือเกินว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีคนมาสานต่อโทมุระภาคสองแน่ซึ่งเดกุมีพลัง One for All ต่อสู้วายร้ายเรียนจบสอบโปฮีโร่ timing มันจะเป๊ะพอดีถึงจังหวะนั้นนะอัตลักษณ์ของยุคหลังเนี่ยโคตรเลอะเทอะแน่นอนอย่างกระถาดหลุมโรงเรียนน่ะคนนึงมีเจ็ดปัญญางพุ่นน่ะแล้วคนเหล่านั้นสู้กับพวกเดกุทีนี้แหละครับมันจะเหมือนคนมีพลัง One for All สองคนหวดกันแค่คิดก็บันเทิงละ ส่วนมาทฤษฎีพ่อเดกุหลายคนพูดอาจจะเป็นคนเทพมีพลังเยอะนู่นนี่นั่นบางทีนะมึงอาจไปซื้อสปาเกตตี้และโดนลูกหลงม็อบแก๊สน้ำตาม่องไปแล้วก็ได้เอาความสมเหตุสมผลไม่แน่นะบางทีพ่อของเดกุอาจไปพัวพันกับ All for One ก็ได้แล้วไม่อยากให้เดกุเนี่ยเดือดร้อนเหมือนรุ่นเจ็ดเนี่ยที่ทิ้งลูกไปเพื่อไปต่อสู้กับ All for One แล้วลูกตัวเองนั่นนะก็คือพ่อของโทมุระแล้วไอ้ All for One น่ะลืมหรือไม่สนใจ หันไปโฟกัสรุ่น เจ็ด ดีกว่า มีหลานน่ารักซะด้วย ครบจบในคนเดียว ทั้งเป็นหลานรุ่น เจ็ด และรุ่น เจ็ด ก็เป็นอาจารย์ออไมอีก หลายๆอย่างยังคงค้างคาใจเป็นปริศนาอยู่ กูว่าแบบนี้ก็ดีนะ ตามสไตล์โชเนนไม่จำเป็นจะต้องเล่าทุกเรื่องทั้งหมด ให้เอาไปคิดคนเดียว เถียงกับเพื่อนฝูงบ้างก็ดี แม้การ์ตูนจะจบแล้วก็ตาม โมเมนต์ความซึ้งสนุกร้องไห้ติดไปกับตัวจนกว่าจะหายจากกัน จบให้คนคิดถึงพูดถึงอยู่ตลอด ดีกว่าจบแล้วจบเลย มึงดูอย่างอีวานเกเลียนดิขนาดคนจมสึนามิยังมีเสียงด่าสุดท้ายรอดออกมา ดั่งความรักของคู่พระนางก็เช่นกัน สักคนเล่าให้ผมฟังในมังงะ เดกุเหมือนไปบอกอะไรสักอย่างกับนางเอก แล้วสองคนนี้ออกไปเดทกันอะไรประมาณนั้นน่ะ ส่วนงานแต่งรักกันนู่นนี่ จินตนาการของหมู่เฮาทั้งหลาย เอาจริงถ้าให้มีซีนแต่งงาน มันอาจจะฝืนไปนิดนึง ก็จริงนางเอกชอบเดกุ แล้วเดกุก็ดูมีใจให้ แต่ทุกซีซั่นที่ผ่านมามันออกไปแนวมิตรภาพมากกว่า จู่ๆมึงมาปุ๊บหวดออฟวันได้แต่งงานเลย มึงไม่แปลกไปหน่อยเหรอ ตัวอย่างแล้วก็มีให้เห็นนะเว้ย นารูโตะไงฮินาตะซีนเด่นตอน The Movie นอกนั้นคือเอ็กต้าปั่นจิ้งหรีดร้องเพลงเชียร์นารูโตะ ไลค์แชร์ sub เลยเด้อพี่น้องหมู่เฮา วันนี้ข้าเจ้าก็ไปแล้วเด้อ เดจาวูดาบูซิงมิเซมิโย